และจิตสงบไม่สงบมี8ประการ จิตไม่สงบมี8ประการ1มีไม่พอ ตะเกียกตะกายไปจิตไม่สงบ2ใช้เวลาว่างเกินไป ใช้เวลาว่างเกินไปจิตไม่สงบแน่ คนที่ใช้เวลาว่างไม่เอางานเอาการจิตจะฟุ้งซ่าน ใช้เวลาว่างเกินไป3ถูกเบียดเบียนจิตใจ ไปอยู่ในกลุ่มที่เขาเบียดเบียนเรา ไม่มีสมาธิเลยแล้วก็จิตไม่สงบ4อวัยวะไม่ตั้งอยู่ในความปกติ ธาตุทั้งสี่ขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่ง จิตไม่สงบ5โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน3วันดี4วันไข้เข้าโรงพยาบาลไม่พักจิตไม่สงบ6ถูกสิ่งแวดล้อมดึงไปทางชั่ว เราไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมไม่ดีดึงเราไปทางชั่วจนวันวันใดหนึ่งต้องไปกับเขา7ครอบครัวมีความสุขทะเลาะกันทุกวัน จิตไม่สงบเลย8มัวเมาอบายมุขหาความสนุกในสังคม คุณหนูทั้งหลายเอ๋ยอย่าไปเที่ยวช้อปปิ้งอย่าไปหาความสนุกในสังคม จิตเธอจะไม่สงบจะมีแต่ความทุกข์ หาความสนุกให้ตัวเองไม่ได้ จำไปเลยนะ ที่พูดนี่ไม่ได้เอาเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไม่ได้เอาเปอร์เซ็นต์แล้วมีแต่ให้ก็ช่วย